ดราม่าจนได้ค่ะ โน้สอุดมเหน็บดัดจริตอยากพอเพียงเจอสวดยับตรรกะแปลกยังโยงมาแซะได้ค่ะ ทางเพจ Netflix นะได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมคลิปไฮไลท์บางช่วงของเดี่ยวสเปเชียลนะพร้อมระบุข้อความบอกว่าอยากพอเพียงอยากปลูกผักตามอินฟลูแต่ลืมคิดว่าเขาลงจากรถตู้พอกครีมกันแดดมาเกี่ยวข้าวกลับมาคราวนี้พี่โน้สอุดมเขาจัดเต็มไม่กักไม่เซ็นเซอร์เชิญรับชมพร้อมกันได้ในเดี่ยวสเปเชียล SuperSoftPower ที่ Netflix ตอนนี้เลยครับนะคะ ชาวเน็ตค่ะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นและก็วิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะอาทิเช่นพอไม่พอเนี่ยมันอยู่ที่ความพอใจค่ะความพอใจของแต่ละคนไม่เท่ากันอย่าคิดแต่ฟังตรรกะตัวเองใครไม่พอก็หากันต่อไปใครพอเขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขามีแล้วไม่ต้องดิ้นมากแค่นั้นเองนะมึงเข้าใจคำว่าพอเพียงพอดีแค่ไหนดูแล้วเนี่ยมึงไม่รู้เลยจากกรณีที่ในโลกออนไลน์นะได้มีการแชร์คลิปเดี่ยวสเปเชียล SuperSoftPower ของคุณโน้สอุดมแต้พานิชนะคะที่มีการพูดช่วงหนึ่งเนี่ยบอกว่าเปิดสวิตช์ทททเปิดสวิตช์กกนคนไทยมีกินมีใช้แล้วเลิกตอแหลไปพร้อมๆกันค่ะซึ่งหลายคนนะก็มองว่าเหมือนเป็นการล้อเลียนวลีเด็ดของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเองนะคะที่ได้มีการพูดปราศัยขึ้นเวทีที่ดอนเมืองนะเพื่อช่วยผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้งตอนนั้นนะคะบอกว่าร่วมด้วยช่วยกันนะปิดสวิตช์สามปปิดสวิตช์สวนะเพื่อให้คนไทยเนี่ยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีขอให้ช่วยพาพรรคเพื่อไทยเนี่ยเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลนะก็เรียกว่าเดี่ยวไมโครโฟนของคุณโน้สอุดมเนี่ยก็ยังได้รับความสนใจจากแฟนคลับอย่างต่อเนื่องนะโดยเมื่อวานนี้นะทางเพจ Netflix เนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความนะพร้อมคลิปไฮไลท์บางช่วงของเดี่ยวสเปเชียลพร้อมข้อความค่ะระบุบอกว่าอยากพอเพียงอยากปลูกผักตามอินฟลูแต่ลืมคิดไปว่าเขาเนี่ยลงจากรถตู้พอกครีมกันแดดเนี่ยมาเกี่ยวข้าวกลับมาคราวนี้พี่โน้สอุดมเขาจัดเต็มไม่กักไม่เซ็นเซอร์เชิญรับชมพร้อมกันได้ในเดี่ยวสเปเชียล SuperSoftPower ที่ Netflix ตอนนี้เลยนะครับก็เรียกว่าทำให้ชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยบอกว่าคำว่าพอเพียงเนี่ยคือมีรายได้สามร้อยใช้สามร้อยครับไม่ใช่ห้าร้อยมันเกินงบอยากใช้มากกว่านั้นก็ต้องทำให้ได้มากกว่านั้นคนทุกวันนี้เนี่ยถึงพากันเครียดบ่นเพราะหาไม่ทันจ่ายเงินผ่อนกู้เงินอะไรต่างๆเนี่ยปัญหาส่วนตัวมึงล้วนๆเลยแล้วไปหยิบยืมชาวบ้านเขาเนี่ยให้เดือดร้อนกันไปหมดประเด็นคำว่าพอเพียงก็คือควบคุมตัวเองให้สมกับที่มีแล้วก็หาได้ครับพึ่งพาตัวเองให้ได้ไม่ใช่ไปหลอกเขากินแล้วก็ขอทานแล้วก็บอกว่ากูมีสิทธิ์นะบางคนบอกว่าเป็นการเหน็บที่เจ็บแสบนะแต่ทุกคำก็คือเรื่องจริง พอไม่พอเนี่ยมันอยู่ที่ความพอใจค่ะความพอใจของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันอย่าคิดแต่ฝั่งตรรกะตัวเองใครไม่พอก็หากันต่อไปใครพอเขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขามีไม่ต้องดิ้นมากนะแค่นั้นเองมึงเข้าใจคำว่าพอเพียงพอดีแค่ไหนนะคะดูแล้วเนี่ยมึงไม่รู้เลยลองไปดูคนที่เขาทำจริงๆนะครับแค่คุณทำไม่ได้แล้วก็ไปว่าเขาเนี่ยว่าดัดจริตว่าคนที่ทำเกษตรเนี่ยต้องจนด้วยเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นศูนย์กลางจักรวาลสุดจริงสมงสมองมึงเนี่ยนะคะบางคนก็บอกปลูกข้าวทำการเกษตรปัจจุบันเนี่ยไม่ได้พอเพียงครับแต่เป็นนักลงทุนที่ไม่ยอมทำการตลาดคิดว่าลงปุ๋ยลงเมล็ดพันธุ์จะได้ผลผลิตเท่านั้นเท่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่จะเรียกว่าพอเพียงจริงก็คือคนที่รู้จักบริหารจัดการรายจ่ายรายรับให้สมดุลนะคะใช้ชีวิตไม่ประมาทเลือกซื้อแต่สิ่งที่จำเป็นแล้วก็ต่อให้คุณเนี่ยจะทำอาชีพอะไรเนี่ยฐานะทางการเงินเนี่ยก็เป็นแบบไหนเนี่ยคุณก็ใช้ชีวิตพอเพียงได้นะบางคนก็บอกว่าแทงใจดำนะพอเพียงเป็นคำที่มีความหมายดีในตัวของมันเองอยู่แล้วคนที่ไม่พอก็ไม่ได้แปลกอะไรคนที่แปลกเนี่ยคือคนที่พยายามด้อยค่ามันเพราะอคตินะคะ บางคนก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับง่ายหรือยาก มึงไม่เข้าใจเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เอามาแซะนึกว่าจะฉลาดกว่านี้ภูมิใจจริงๆไม่เคยอุดหนุนอะไรสักบาทอย่างน้อยก็สบายใจที่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ต้องให้ลองดูจะได้รู้อุดมคตินะคะกับชีวิตจริงเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนโยงไปทฤษฎีพอเพียงได้ไงวะเท่าที่ฟังเนี่ยเขาแค่บอกว่าลองไปใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติเหมือนชาวบ้านแถวชนบทที่ปลูกผักเกี่ยวข้าวกินเองนะเหลือก็ไปขายสรุปเขาอยู่ไม่ได้แค่นั้นเองจะโยงไปด่าให้ได้ว่างั้นนะบางคนก็บอกว่าเลิกสนับสนุนตั้งนานแล้วเลิกดูตั้งนานแล้วจุดๆต่อจุดๆนะผมไม่เคยคิดเลยนะว่าพี่ยังเข้าใจคำว่าพอเพียงเท่ากับการที่ไปปลูกผักอยู่กับธรรมชาติอยู่ถ้าพี่ฉลาดพอเนี่ยพอเพียงเวอร์ชั่นคนในเมืองเนี่ยมันก็มีรายได้ ห้าหมื่น ใช้ สี่หมื่น ก็เรียกว่าพอเพียงแล้วเพราะทุกวันนี้เนี่ยมีแสนใช้ สองแสน จนเป็นหนี้ทำให้ชีวิตเดือดร้อนแต่ก็ต้องโทษพวกทำโฆษณาด้วยล่ะพอเพียงทีไรก็ชวนทำนาทำไร่ทุกทีนะคะบางคนก็บอกว่า ไอ โอ เนี่ยเริ่มทำงานนะคะนี่ก็แบบมาแซะนิดหน่อยนะคะและนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะกับกระแสโซเชียลตอนนี้ที่กำลังพูดถึงกันแบบโหหนักมากเลยนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อให้ได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาตินะคะก็สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ